ไฮไลท์ภายในงานพาคุณผู้ชมไปเบิงบูธนิทรรศการต่อเนื่องเลยนะคะ ในงานเกษตรอีสานใต้เพิ่นมีบูธนิทรรศการของกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ในงานเกษตรอีสานใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยแหละค่ะ นายกมลโสภัทรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สี่กะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนักเรียนนักศึกษามาชมงานนะคะเพิ่นบอกว่านวัตกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำแม่นยำโดยระบบ ไอ โอ ที เพิ่นใส่เซ็นเซอร์อัจฉริยะค่ะในการตรวจวัดคุณภาพและก็ความชื้นของน้ำแบบเรียลไทม์ โรคแมลงศัตรูพืชต่างๆก็มีค่ะโรคแมลงศัตรูพืชแม่นยำนะคะเกษตรกรสามารถถ่ายภาพพืชที่เป็นโรคส่งเข้าโปรแกรมโปรแกรมกสิสามารถคำนวณบอกได้เลยว่าต้นพืชนั่นเป็นโรคอีหยังนะคะพร้อมให้คำแนะนำในการกำจัดโรคต่างๆของพืชการปลูกพืชระยะสั้นที่ใส่น้ำหน่อยเพิ่นก็มีให้ข้อมูลการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับพืชเป็นมูลค่าสูงก็มีน้ำค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะกล้วยหอมทองและก็เม็ดบักม่วงหิมพานต์อันนี้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นรวมถึงความหลากหลายได้มากขึ้นนั่นเองค่ะทั้งนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความมุ่งหวังที่จะเผยแพร่ความรู้ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีการเกษตรและนวัตกรรมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนชนบทและก็ชุมชนเมืองสร้างเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและก็ภูมิประเทศนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทางผอ.สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่สี่ผอ.กมลโสภัทรกันค่ะ
จุดนี้นะครับเป็นบูธของกรมส่งเสริมการเกษตร นะครับซึ่งเราได้นำเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ ต่อผู้ที่มาเยี่ยมชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของน้ำแม่นยำ กับโรคแมลงศัตรูพืชแม่นยำ เราก็แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้ทำพืชน้ำน้อยด้วยโดยเฉพาะพืชผักมีในเรื่องของ การให้เทคโนโลยีในการผลิตกล้วย นะครับการปลูกการปฏิบัติดูแลรักษานะครับการคัดเกรดการคัดแยกนะครับก็เชิญชวน พี่น้องนะครับในจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มาเยี่ยมชมนิทรรศการของพวกเราครับ